ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ค่ำแลงยามมื้อแลงเลยพี่น้อง ครับ พาปู่มานะครับปู่ฤาษี ครับมาหาตัวเลขแนวทางพี่น้อง ครับนี่คือ ต้นบากใหญ่พี่น้อง สองต้น ครับปู่กำลังย่างเข้าไป เบิ่ง นะครับ เตรียมผ้าเข้าไปเบิ่ง ตามหาแนวทางพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่หาน้องได้โชคได้มันเนาะครับเนาะ ครับปลา หกปลาเด็กก็มา
ลำบากเนอะ
ปู
เล่ร่อน มาตามคณะสายญาติธรรม
โอ้อยู่นี่โอ้ มีนั่นตัวปู ของเพิ่นก็มีปูฤาษีพร้อมตัวนึง
เล่ร่อนมานี่เพราะว่ายังเพราะว่าความ
ตะเคียนทองพี่น้องต้นตะเคียนทองปูเพิ่นได้มา
ขาดเขิน
อืม
ต้นนี้ประมาณ 100 กว่าปีหรือเท่าใดนี่ล่ะปู่เพิ่น
ขาดแคลนเงินทองวิกฤต
โอ
ก็มาเบิ่งบุญบารมี
้ พี่น้อง
เจ้าที่เจ้าทางทางที่เนาะมาขอโชคขอลาภให้ทั้ง
นี่แหละใจดีพามา
ครับ
ช่องพอใจดี ทั้งช่อง พ่อแหล่นอนหน้า98และพ่อแต้มครับผมแล้วก็เซียนนาดีมาครบ ชุดครบทีมเลยพี่น้องนี่คือบรรยากาศพี่น้อง
สะโพกข่อยหาวเลยไหม
นะครับผม
ประเด็นมีอยู่
บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
มีอยู่เนาะ
เขาข่อยย่างมาหาว
นะครับ
ถ้าหาวแล้วเป็นรถมันบ่
ข่อยหาว ครับมีอยู่มีเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นอยู่
โอ้
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม แสดงว่ามีเจ้าที่สถานมาคัน
จงเปิดโชคเปิด
โอ้บ่เห็นอันนี้เด้บ่เห็นอันนี้เด้
มาหาว
บารมี
ย่างเข้ามาหัน
ให้
บ่พอแต้ม
เออ
FC ทางพอ
เพิ่งเห็น
ครับเพิ่งเห็นนี่
ใจดีถูกหวยด้วยเบอร์ไปพร้อมๆกันเด้อ3ตัวแตกเด้อสา
ครับผม เอานะครับ
ปู่ฤาษีพร้อมตัวนั้น
เอานะครับนี่ครับสิ่งผู้เพิ่น
นะครับพี่น้อง FC ครับผมตอน
มา
ตกสมรักษา
นี้
รักสมรักษาอยู่นี่นะ
อยู่นี่เนาะ
ทำพิธีกับ
ครับ ที่ทางช่องนะครับนะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนาะกับเจ้าปู่เจ้าตาพี่น้องนี่ก็คือต้นตะเคียนทองประมาณ100
วันนี้ ได้ กับทีมงานกับปู พากันมา
กว่าปีได้พี่น้องเด้อ
เพื่อแสวงหา
นะครับ
แนวทางกันให้พี่น้องกันนะครับเนาะ
มาทำพิธีมาให้แนวทาง ให้พี่ให้น้องมาขอบุญบารมีเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง FC
มาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภมัน
ครับ
ทั้งช่อง
ครับปู่
ผม
พอใจดีถูกหวยรวยเบอร์
ให้ได้เที่ยวมาบ่อยๆเนาะ
นะ
ครับ
ครับ
พี่น้องนะครับ
บ่ได้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวปู่
นี่ครับมาน้ำกัน
รอบนี้
นะครับ
มาแบบมือเปล่าๆเนอะ
ครับ
ขาดหมากขาดภูบุรี ขาดเครื่องดื่มก็แล้วแต่ก็
อืม
ลูกหลานก็ขออภัย ขอยกโทษ ให้ คณะทีมงานทุกคนเนอะ
ครับ
ทั้งพ่อใจดีนำ
ครับผมสาธุ
กับแม่อะไรเนาะผู้พามากับลูกกับหลาน
ฝากอาจารย์ไหมนะ ก็จะดี ฝากอาจารย์ไหมนะ
บาดนี้ก็
ขออนุญาตเด้อ
มาเลยเดี๋ยวผมเสร็จ
บ่าวแหลมเป็นผู้แต่ง
เอาว่าง
อืม
เออเสร็จ
มีน้ำเปล่าๆมาหยอดก็เช็ดด้วยก็ได้ เอารอบนี้ ก็อย่างที่บอกนี่นะมันมาคุกคัก
ดูไว้เป็นแนวทาง
รอบหน้าเนอะปู ปวารณาไว้ว่า ถ้าโชคลาภหมาน สองตัวสามตัวก็แล้วแต่วันที่เท่าไหร่ฮะเลขออก
วันที่ 1
กันยา ตรงวันอะไรเนาะบัดนี้จะได้จำได้บ้าง
ตรงกับวันอาทิตย์
อาทิตย์
ตรงกับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนี่ย แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แม่น
วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์
ห้าคู่ อันนี้เป็น ขันห้าเนอะปู่เอ้ย
ได้แต่ดอกไม้ธูปเทียนนะปู่เอ้ยเจ้าที่เจ้าทาน ครับ
ต่อไปจึงจะมี เครื่องดื่มมีผลไม้ แต่ขอโชคลาภไปก่อนเนอะปู่เอ้ย โอ้ถูกก็ถูกอย่างดีตัวนี้
เทียนก็ย่างดี
เทียนก็เทียนอย่างดี ธูปก็ซื้อมา30 บาท30 บาทตรงเป๊ะ
ต้นไม้ ใหญ่พี่น้อง
ตรงอยู่บ่ละ30 บาท
กำลังจะเริ่ม
ปู่กำลังทำพิธีแล้วพี่น้องเด้อ
กำลังนำ ดอกไม้ไปถวาย
บนเนี่ยบนช่องกลางระวางกลาง อย่าวางไว้ต่างขันห้า ไอ้บออยู่บ่ ก็ขยับสักหน่อยสิขยับองค์ปู่สักหน่อย
เขามาจับไป
ฮะโทรศัพท์นำมา
เดี๋ยวจับนี่ไว้
โอ้ ขออนุญาตปูจักหน่อย
ขออนุญาตปู่ขยับขยายสักหน่อย
ขออนุญาตวางสถานที่ นะครับ
ปูนั่นแหละ น้ำไหม
เดี๋ยวที่ทีมงานเวลาพี่น้องนะครับ กำลังทำพิธีกำลังเลิกพี่น้องเนาะ
ก็มาปักถูกเลย ปักข้างหลังก็ได้ ตรงหน้าปูนะ ได้ปะลงบ่ล่ะ
ได้ครับ
ถ้าบ่ลงก็ต้องได้ เออ แดดเขาน่ะอยู่ละ
พี่น้องเป็นที่ทำพิธีเนาะพี่น้อง
สาธุสา
นะครับผม
ธุ
เบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง
ขอคารวะเด้อ
ที่ปูกำลังทำพิธี
เจ้าที่เจ้าทาง แม่นาง แล้วก็ปู่ฤาษีกุมารทองก็ดี ปู่ พิฆเนศก็ดี เทพองค์หนึ่งองค์ใดก็ดีที่ มีสติปัญญานะหูแก้วตาทิพย์วันนี้มาขอ เลขมาเบิกเอาเลขมาขอ แผ่บุญแผ่เลข เลขหวยรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเนอะเจ้าข้าเอ่ยปู่ รางวัลที่หนึ่ง3 ตัว พุทธัง ตัง ธัมมังเอวิตังสังฆังเอวิตัง
ต้นตะเคียนพี่น้อง ต้นตะเคียน100 กว่าปีพี่น้องนะครับผม ได้มาถ่ายทำเอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทาง สิโชคสิหมาน กับพี่น้องบ่พี่น้องเนาะคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อัญเชิญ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 เจ้าข้าอัญเชิญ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  โอมอัญเชิญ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 เชิญ อัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญ อัญเชิญอัญเชิญอัญเชิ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 ญนิมนต์นิมนต์นิมนต์มาเข้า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  มาเข้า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 
โอ้
มาแล้ว 456 456
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด เบิ่งพี่น้อง
อาดมาแห้ง
มาแห้ง
มาแห้งเข้าบาดพี่น้อง
เรียกว่า ว่าน้ำ
เดี๋ยวน้ำในรถเนี่ย น้ำอยู่หลังรถผมเอาน้ำขวดไหมเด้อ
ปูมาเนาะปู เขียนเขียนเขียน ไปกินมา
ปูเอา กระดาษมาแล้วครับ เอาเส้นให้ดี ครับปู เอาใส่มือเลย เอาเส้นดีใส่มือปูนะ
ใส่มือปูใส่มือปู ใส่มือให้ปู ตกใจเนาะ เคยเห็นปูเพิ่นมาแห้งนะครับ
ขออนุญาตนะปู
318 30โอ้ โอ้พี่น้องเลย
เอาปูเนี่ยเอาปูเนี่ย
เอาขึ้นเลย
เอาปูขึ้น
มาปูมาปูเอาปูกันเอาปูกัน
ปูขึ้นปูขึ้น
เอาปูขึ้นเอาปูขึ้น เอาปูขึ้น
เคยได้น้ำมา
ปูไงปูไง
น้ำมาน้ำมาน้ำมา
น้ำมา เอานะครับพี่น้องปูมาแห้งนะครับ
ปูครับ หนังสือกับสวยงามพี่น้อง
นะครับอยู่
นะครับตามหลักปูบ่ได้เขียนสวยงามป่านนี้นะพี่น้องนะ
เรื่องผู้นะครับพี่น้อง
นะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ318ได้พี่น้องเด้อ กับ30พี่น้อง ครับผม
เอาไป ไม่พี่น้อง FC ขอเบิ่งเอาโทษนะปู
ครับพี่น้อง FC
เดี๋ยวพี่น้องเห็นเบิ่งพี่น้อง
มาทำมาถ่ายทำให้พี่น้อง FC
ชัดเจนว่าพี่น้อง
ตอนนี้ก็เป็น
318 30นะพี่น้องเนอะ
ครับแต้ม
อันนี้คือรัฐบาลไทยได้อพี่น้อง
ครับผม
อันนี้นี่
เออเพราะว่าปูนี่เป็นเขียน
ปูฤาษีนี่
ครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง
ปูฤาษีนำอยู่นี่
วันที่1 กันยายนนะพี่น้องเนอะ2567เนาะครับเนาะ
เป็นไง
318 30พี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้อง
มืดแน่
ครับพอแห้งๆรวยๆกันนี่ก็คำมืดนะพี่น้อง
ความมืดเลยพี่น้อง
เออบ่แกล้งไปเด้
ได้กา
เอาก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่ะชัดเจน
ครับผมอ่ะพี่น้อง FC หายมาทางนี้
เอาพี่น้องก็ขอลาปูเป็นไปก่อนเนาะครับเนาะ
นะครับ
ครับพอเตรียมก็ค่ำมืดแล้วพี่น้อง
ครับอาจารย์จาก
อำลาผ้าจากไป
อย่าลืมพี่น้อง
เอาโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม